Sorry ass D J.
ครับก็สวัสดีครับ กลับมาพบกับผมนะครับ ในรายการ ปูพระเครื่องนะครับ วันนี้นะครับ ผมจะมาพูดคุยเรื่อง หลวงพ่อพัฒน์นะครับคุณยักษ์กาโมนะครับเป็นเหรียญรุ่นพยัคฆ์แสนล้านนะครับผมนี่นะครับ วันนี้จะมาเจาะลึกทำกันให้ดูเลยนะครับผมว่าเรื่องราวของเหรียญเป็นยังไงแล้วก็ลักษณะของเหรียญเป็นยังไงเดี๋ยวแกะมาดูพร้อมกันเลยครับเชิญครับ นี่นะครับวันนี้นะครับก็ได้ เหรียญหลวงพ่อพัฒน์นะครับ รุ่นพยัคฆ์แสนล้านนะครับ เดี๋ยวผมจะมาดูไปพร้อมๆกันนะวันนี้ นี่เดี๋ยวแกะให้ดูเลยนี่อยู่นี้ซีนเดิม เพื่อเพื่อนๆสมาชิกทุกท่านนะครับเพื่อนๆกันใน YouTube นะนี่แกะกันเลย แกะดูกันเลย รายการที่แปดนะครับ ของผมได้มารายการที่แปดนะเป็นเนื้อชนวนลงยาสามสีนะ เนื้อชนวนลงยาสามสีก็คือ มีตรงนี้นะครับ นี่นะครับที่บอกว่าลงยาสามสีนะ เนื้อชนวนนะครับก็จะลงยาตรงนี้ สีน้ำเงินแล้วก็ขอบเป็นสีแดงนะครับแล้วก็ตัวองค์จีวร ของหลวงพ่อพัดนะครับก็เป็นสีลงยาด้วยนะครับผมถึงเรียกว่าเนื้อชนวนลงยาสามสีนะครับผมวันนี้สวยงามเลยนะครับ นี่วันนี้แกะซีนออกมาดูกันเลย นี่นะครับและข้างหลังนะครับ นี่ที่ผมบอกนะครับ อ่าตรงเนี้ย จะเป็นสิงห์นะครับแล้วก็เป็นยันคล้ายๆเหมือนกับ อของหลวงพ่อจงนะครับวัดหน้าต่างนอกเลยนะครับผม รูปแบบสวยงามนะผมว่านะเนี่ยแล้วก็ชัดเจนนะ อักขระอะไรก็ชัดเจนนะครับผมรุ่นนี้นะ อ่า number แปดนะครับเนื้อชนวนลงยาสามสีนะจะต่อโค้ดไว้ตรงนี้ นี่ เห็นไหมครับนี่ชัดเจน มาใช่เลยครับผมนี่นะครับและก็ที่สำคัญนะครับ มีโค้ด number นะครับทุกเหรียญนะครับอยู่ข้างนี้ รุ่นนี้แปลกนะครับเขาต่อไว้ข้างนี้ครับ แต่เดี๋ยวผมหาให้นะครับว่าอยู่ตรงช่วงไหนนะ ว่านี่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 เห็นแล้วเห็นแล้วแล้ว นี่นะครับ นี่ ครับผม และนี่นะครับนี่โอ้โหวันนี้วันนี้ทั้งแสงนะครับทั้งแสงทั้งกล้องนะครับวันนี้ชัดเจนจริงๆนี่หลวงพ่ออยากให้เห็นความสวยงามนะครับ ของพยัคฆ์แสนล้านนะครับ นี่นะครับอือข้างหลัง ผมว่าสวยสวยงามเลย สวยงามเลยนะครับแบบนี้ นี่นะครับ อืม ครับผม อ่าเราจะมาพูดอีกอย่างหนึ่งอะนะสำหรับ คนที่สะสมแบบผมนะครับชื่นชอบพระเครื่องแบบผมนะครับปูพระเครื่องนะครับผม คือ เหรียญรุ่นนี้นะครับพยัคฆ์แสนล้านเนี่ย ผมได้มาในราคา หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับผม แต่ผมจะพูดให้ฟังในในฐานะแบบ คนสะสมนะแบบนักสะสมชื่นชอบนะครับผมตอนที่ได้มาในราคา หนึ่งพันห้าร้อย นะครับเป็นตอนนั้นเนี่ยคือรุนแรงมากนะครับ ความโด่งดังความนิยมนะรุนแรงมากๆเลยแต่ผมก็เช่านะ หนึ่งพันห้าร้อย บาท เพื่อผมศรัทธาผมอยากมีเก็บไว้เฉยๆนะครับผม โดยที่ผมไม่ได้คิดนะครับว่ามันจะขึ้นจะลงยังไงตอนนี้ต่อให้ราคา คนที่ได้มาในราคาที่ได้แบบผม หนึ่งพันห้าร้อย นะแล้วราคามันลง ไม่เป็นไรนะครับถ้าถ้าท่านถ้าท่านศรัทธานะครับท่านสะสมแบบผมนะก็ถือครองไว้เถอะครับ อย่างน้อยนะครับ ท่านได้ทำบุญนะครับ ได้ร่วมสร้างโรงพยาบาลกับหลวงพ่อนะครับผมเวลาที่ใครมาป้าเนี่ยครับเวลาท่านพูดคุยกันท่านก็พูดได้นะครับว่าเอ้ยมีเหรียญหลวงพ่อพัฒน์แท้ๆเลยแล้วก็ได้ทำบุญด้วยพอทำบุญท่านก็ได้พระหนึ่งองค์ถ้าท่านคิดแบบนี้นะครับท่านสบายใจ นะครับแต่วันข้างหน้า ไม่มีใครรู้นะครับ อีกปีหนึ่งสองปี หรือจะสามปีห้าปี ราคากลับมาขึ้น เรามีไว้แล้ว เราคุ้มอยู่แล้วครับวันว่างๆนะครับเนี่ยหยิบมานั่งส่องดูได้นะ ชื่นชมความสวยงามนะ ชอบในศิลปะนะครับนี่แหละครับคือนักสะสมคือคนที่ เชื่อในพุทธคุณชอบในพุทธคุณ เราเช่ามาแล้วนะครับไม่เป็นไรนะครับผม ราคาจะขึ้นจะลงยังไงไม่เป็นไรอย่างบางคนนะครับที่ราคา ลงแล้วก็เขาก็อันนั้นคือเขามีเรื่องของการซื้อขายนะครับผมแต่ท่านที่ยังศรัทธาและชื่นชอบนะครับผมว่าเก็บไว้เถอะครับไม่เป็นไรหรอกครับพระสวยๆนะครับแบบนี้นะเจตนาสร้างดีนะครับ หลวงพ่อจะไปทำโรงพยาบาลนะครับ ถ้าแบบนี้นะครับท่านได้ทำบุญไปด้วยนะครับผม ผมที่วันนี้ออกมาทำคลิปนี้นะครับพยัคฆ์แสนล้านก็เพื่ออยากจะบอกว่า มีเก็บไว้ไม่เป็นไรหรอกครับอันนี้ผมได้มาพันห้านะแล้วผมจองไปอ่ะเมื่อปีหกสามได้พระปีหกสี่นะครับก็ไม่เป็นไรอีกนะครับ อย่างน้อยผมถือว่าผมได้ทำบุญแล้วนะครับและได้พระเป็นที่ระลึกนะครับร่วมกับหลวงพ่อในการทำบุญครั้งนี้นะครับผม วันข้างหน้ามีมูลค่าแน่นอน ผมคิดว่าอย่างนั้นนะโดยส่วนตัวนะครับ วันนี้จบกันไปเท่านี้ อี พี นี้ แล้ว อี พี หน้าพบกันใหม่นะครับวันนี้ขอให้เพื่อนๆทุกท่านนะครับมีแต่ความสุขนะครับบารมีของ หลวงพ่อพัดคุ้มครองนะครับเฮงๆรวยๆนะครับเพื่อนๆนะครับอย่าลืมกด ติดตามกดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับถ้วนทุกอย่างแล้วครับ ปูพระเครื่องแล้วพบกันใหม่ อี พี หน้าครับวันนี้กลับสวัสดีครับผม